ถึงจนได้ครับ ถึงแบบทุลักทุเล <laughs> ตะคริวขึ้น ตะคริวถามหา เมื่อเกาะ หกเจ็ด กิโลเมตรจะถึง เป็นเรื่องเลย อืม เสียงดีไหมครับ เขียด แวก เขียดวาก จำไม่ได้ละ เขียดวากมั้ง เดี๋ยว หาที่กางเต็นท์ก่อน พอดีคุยกับเจ้าหน้าที่ อนุญาตให้กางศาลาได้ แต่ยังมองอยู่ว่าจะเอาศาลานู้น หรือว่า ศาลานี้ใกล้ห้องน้ำดี นี่ครับ เขียน เขียดวาก หรือหมาน้ำ กลางคืนน่าจะได้ยินดังกว่านี้ เลือกแล้วครับ นอนศาลานู้นแล้วกัน ดูสว่างดี น่าจะไกลจากฝูงลิง ที่อาจจะลงมารบกวนบางเวลา เคยมาว่ามี บัวเยอะ หรือว่าฤดูนี้ น้ำเยอะบัวอะไรไม่ค่อยมี ตกศาลานี้แล้วครับ ถ้าลานกลางเต็นท์จริงๆจะอยู่ฟากนู้น เดี๋ยวว่างๆไว้เดินไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง เขียดว๊ากเริ่มทำงานแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินไปดู ลานกางเต็นท์ด้านโน้น บัวเหลือแค่นี้เอง เมื่อก่อนบัวเต็มไปหมดเลย เดินมาจากทางนู้นครับ เดี๋ยวจะเดินไปทางนี้ ศาลานี้ก็น่ามานอน ปลีกวิเวกดีจัง โอ้ มืด มืดแล้วครับ มองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้ว มีศาลาอยู่ตรงนู้นศาลาหนึ่ง แล้วตรงลานกลางเต็นท์ ตรงนู้นศาลาหนึ่งมืดแล้ว มีบ้านกลุ่มทะเลบันอยู่ด้านบน มีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว ตรงนี้ค่อยมาสำรวจใหม่ ตอนสว่างสว่างมาค่ำเกิน มัวซักผ้าอาบน้ำอยู่ เขียดว๊ากเสียงดังมาก ถ้าใครเป็นคนนอนยากนี่ เสร็จเลย ใครจะนอนไม่หลับ ไกลๆด้านซ้ายโน่นครับ ลานกลางเต็นท์แล้วก็มี ที่เสียบ มีศาลาอยู่สามหลัง มีบ้านพัก กลุ่มทะเลบัน สรุปว่าด่านยังไม่เปิดนะครับ ทหารเอารถมาจอด ขวางทางเลย <laughs> ตลาดก็ดูเงียบเพราะเป็นวัน อังคารที่หนึ่ง ถนนเข้ามาลานกลางเต็นท์ ดูร่มรื่นดี เดี๋ยวแวะน้ำตก ราณีแป๊บหนึ่ง เข้าไปลานกลางเต็นท์ไปทางนู้น มาดูน้ำตก เล็กๆชื่อน้ำตกราณี <coughs> ระหว่างทางเข้ามา ลานกลางเต็นท์ น้ำตกไม่ใหญ่ครับ แต่ก็ เล่นน้ำได้ หนึ่งสายน้ำที่ลงไปสู่ทะเลบัน เส้นทางเข้าไปลานกลางเต็นท์ครับ <coughs> นะครับ ลานกลางเต็นท์ มีบ้านพักด้วย แล้ว น่าจะชื่อ ศาลาผีเสื้อ มีรูป ผีเสื้อติดไว้ สี่รูป กี่ชนิดไม่รู้ประมาณ สิบหกชนิด เมื่อวานเดินมาดูหัวค่ำ นี่ครับมีปลั๊ก ให้เสียบ อยู่สองเต้า ส่วนผมพักอยู่ฝั่งโน้นศาลาด้านขวามือ ขออนุญาตเป็นพิเศษ พอดีมาคนเดียว วันนี้ สงสัยวันนี้ก็นอนคนเดียวอีก บ้าน ฝั่งด้านกลางเต็นท์ จะชื่อบ้านทะเลบันทั้งหมด เห็นมีป้ายเล็กๆด้านบนเขียนว่าบ้านลิโบย น่าจะเป็นชื่อเก่า มีห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ใกล้ๆถนนลงมาเมื่อกี้ครับ วันนี้มีเด็กๆมาช่วยแม่กวาดใบไม้ในอุทยาน ศาลาสองศาลา อ๋อ อ่ะอ่ะ เฮ้อ ลุยลงไปหน่อย <laughs> ไม่อยากปั่นกลับอ่ะ อ้อม <laughs> ลุยทางนี้แล้วกันครับ <laughs> เมื่อวานเดินเลาะมาขึ้นข้างศาลานี้ แล้วก็ไปขึ้นบันไดไปดูลานกลางเต็นท์ และบ้านพัก ด้านนี้นะครับ และกลับ ด้านนี้ แต่สายนี้ก็ยังได้ยินเสียงเขียดว๊าก อยู่บ้าง เสียงอยู่ด้านนี้ มีนักท่องเที่ยวมานอนค้างคืน เมื่อคืนนี้คนเดียว คืนนี้ก็น่าจะคนเดียว คือผม กลับมามี ลิงตัวหนึ่งมานั่งอยู่บนศาลา <laughs> ดีว่า <laughs> เก็บของ ใส่ห่อไว้เรียบร้อย เกลี้ยงตอนออก ผัดหมี่โคราช ผสม บะหมี่สำเร็จรูปหนึ่งซองมีเห็ดหอมมีปลา กรอบลืมซื้อผักซื้อไข่มาแหมเสียดาย กินแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ